ฮาวดี้สวัสดีครับอยู่กับผมแก้มอิทธิรักษ์จากโอเคเขาแรกเขาใหญ่ครับวันนี้หลังจากที่ทำภารกิจในฟาร์มเสร็จเรียบร้อยครับก็เดินเล่นๆในฟาร์มก็ไปเจอโกลนครับ ที่เก่ามากแล้วก็สกปรกครับวันนี้มาทำความสะอาดเบื้องต้นนะครับเวลาที่โกลนที่มันเราทิ้งไว้นานแล้วมันมีอาการแห้งเนี่ยให้เราชำระล้างด้วยน้ำเลย
ทำอะไรนะครับ
ชำระ <laughs> ล้างเลยละเสียเฮ้ย เราไปเจอโกลนเนี่ยเราก็เอามาล้างน้ำนะครับทำความสะอาดแล้วก็เอามาตากไม่ต้องถึงขั้นตากแดดนะเพราะว่ามันทำให้ผิวเนี่ยของหนังเนี่ยมันจะแห้งแล้วมันจะแตกนะครับแล้วก็ให้เราไว้ในร่มก่อนพอเสร็จแล้วทีนี้เราจะไปลงน้ำมันกันเพื่อบำรุงมันให้มันกลับมาชุ่มชื้นเหมือนเดิมมันผิวของเรา
Okay.
นี่เราก็จะทำความสะอาดเบื้องต้นคือล้างน้ำแล้วเราก็จะทำให้มันแห้งไว้สักแป๊บหนึ่งใช่ไหมครับครูแก้ม
ใช่ครับหลังจากนี้เดี๋ยวเราจะไว้ในร่มก่อนไม่ตากแดดนะครับเพราะว่ามันจะทำให้มันแห้งจนมันแข็งแล้วอาจจะแตกได้เราเอาไปในร่มก่อนแต่เราชำโลงล้างด้วยน้ำเลยทำความ
ทำอะไรนะครับครู
ชำโลงอีกแล้ว พระ
ชำระล้าง
ชำระความชำระล้างด้วยความด้วยน้ำไปก่อนจะได้ให้มันชุ่มชื้นขึ้นมาแล้วตากไปในร่มพอมันเริ่มแห้งเราถึงจะเริ่มลงน้ำมันครับนี่ครับหลังจากเสร็จขั้นตอนที่แล้วเราก็รอโกลนจนแห้งนะครับอันไหนที่แห้งแล้วเราก็ดูว่าโกลนแบบไหนที่มันมีหนังเนี่ยเราก็จะมาดูแลบำรุงด้วยสบู่ครีมน้ำมันนะครับแล้วก็มีอุปกรณ์นี่ตามนี้เลยแปรงหรือเป็นฟองน้ำหรือที่เล็กๆหน่อยก็จะใช้แปรงเล็กนี้ครับเพื่อลงน้ำมันโอเคครับสำหรับหนังที่เป็นแบบหนังหนาๆเนี่ยเราจะเป็นการชโลมน้ำมันแบบนี้หนาๆแบบนี้ดูนะแล้วก็นี่เลยใช้แปรง
Okay.
เห็นไหม ทำความสะอาดไปแล้วเรื่องฝุ่นอะไรก็จะหายไปแล้วพอมันแห้งแล้วก็มาลงน้ำมันเลยชโลมแบบนี้เลยให้มันได้ซึมเข้าไปเพื่อบำรุงหนังนะครับที่มันแห้งแล้วเราไม่ได้ทำอะไรนานนะ
Und wie oft sollst du das machen?
ก็สัปดาห์ละหนึ่งครั้งก็ถือว่าโอเคนะครับ
เฮ้ยคุณรู้ภาษาเยอรมันด้วยเหรอ
ธรรมดาก็คุยทุกวันใช่ไหม
<laughs> ใช่ Ja, Mann.
หมาน ตีโดยอะ สำหรับหนังบางๆแบบนี้เราจะลงเป็นสบู่นะครับนี่ สบู่จะเป็นแบบนี้ ใช้ฟองน้ำครับ แต่นิดนึงประมาณโดยประมาณนี่เลยโลมคล้ายๆกันขัดเลยเห็นไหม เลี่ยมเลยนะ วิธีการใช้นะผมจะแนะนำนิดนึงก็คือสำหรับพวกสบู่แบบนี้นะครับผมจะแนะนำเป็นพวกหนังบางๆอย่างเช่นพวกเสื้อหนังหรือกระเป๋า
แฉบ
สร้อยแฉบอะไรประมาณนี้ที่มันเป็นหนังบางๆจะใช้ได้ง่ายเลยว่าถ้าเกิดเป็นแบบหนังหนาเนี่ยผมแนะนำเป็นน้ำมันนะครับเพราะว่าเวลาที่เราชโลมลงไปมันจะได้ซึมเข้าไปในหนังมากขึ้น แบบนี้เลย ก็จะทำให้ซึมเข้าไปในหนังได้มากขึ้นสำหรับแบบพวกอานเข็มขัดหรืออุปกรณ์ที่เราใช้งานบ่อยๆนะครับมันจะซึมซับเข้าไปได้ดีมากโดยการที่เราลงสบู่หรือลงน้ำมันเนี่ยมันช่วยบำรุงทำให้หนังเนี่ยมีการให้ตัวมากขึ้นนะเวลาใช้งานมันจะได้ไม่แข็งกระด้างแล้วจะแตกง่ายอย่างเงี้ยมันจะทำให้หนังนุ่มแล้วก็ยืดหยุ่นมากๆเลยถ้าเราลงเป็นประจำนะโดยเฉพาะนะครับเวลาที่เราใช้ต้องเป็นสินค้าที่มีคุณภาพนะครับโดยทางฟาร์มเราก็มีจำหน่ายอยู่นี่เลย นี่เป็นตัวสบู่นะครับโหเป็นไงมี3ตัวแบบนี้โดยคุณภาพนะครับสินค้าที่เรานำเข้ามาเนี่ยโหนำเข้าจากอเมริกาเลยตามราคาเลยครับมีตัว900บาท 350 บาท แล้วก็ 1,500 บาทครับนี่เลือกเอาตามใจเลยที่อยากจะบำรุงหนังของตัวเองนะครับโอเคสำหรับใครที่สนใจนะครับ สามารถ inbox เข้ามาทางเพจได้เลย แล้วเราก็จะมีโปรโมชั่นนะครับจัดส่งฟรีนะครับนี่ครับสินค้ามีจำนวนจำกัดมากๆเลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ฝากคลิปสาระหรือเปล่าไว้ด้วยนะครับ ว่าทุกคนได้ความรู้หรือเปล่า แล้วก็สำหรับท่านใดที่อยากได้ความรู้เกี่ยวกับวิถีคาวบอยนะครับก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลย แล้วก็ฝากติดตามช่องคาวบอยไทยก็ได้ หรือว่าเพจนะครับทุกช่องทางเลย Facebook Instagram นะครับสำหรับวันนี้ผมแก้มอิทธิลักษณ์สวัสดีครับ